เปิดยัง
เป่าเลย
อ้าว
สวัสดีครับในช่วงปีใหม่นี้ชัยบางไทรเพิ่งเจอกับท่านเป็นคลิปแรกนะครับ วันนี้ชัยบางไทรจะโชว์จะขาย พระยกตู้พระอาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ตู้ละห้าล้าน เราจะดูว่าในตู้ละห้าล้านพี่ชัยมีอะไรบ้างครับผม
ใช่ อันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี สองสี่หกห้าเรามาก็ได้เจอกันอีกคลิปต่อๆไป เพราะ เอฟ ซี ก็ถามมาว่าช่วงนี้ทำไมไม่ออกบ้างเลย ก็บอกเออก็พอมีเวลาคุณTraiThepก็ไม่ว่าง
ครับผม
ช่วงนี้ว่างก็เชิญมาถามหมายว่าทำทำไมว่าอันนี้ไม่ต้องสุ่มห้าล้านนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่กล่องสุ่ม
ไม่ต้องสุ่มคุณจ่ายเงินมาก็ได้ของไปเลย
มีอะไรบ้างครับพี่ชัย
<laughs> ก็สมบัติของหลวงปู่ทิมทั้งหมด
อ่ะอันแรกก่อนใกล้ตัวเลย
ได้ตัวเลยนี่ย่าม
ครับผม
สองสี่หนึ่งห้า กล้องภาพถึงไหมเขาจะเขียนว่า
ถึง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 ครับผม
นี่ก็ณวัดไร่วาลี หนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบ สิบห้า
ครับผม
ของที่ระลึกที่ผมเหมามาหมดเลย ก็หลายตังอยู่แต่ว่า
เหมาเหมาเหมามาหมดเลย
เหมามาหมดเลย
อันนั้นอันนั้นอีกใบหนึ่งมีอะไรมีย่ามอีกใบหนึ่งพี่ชัย
อันนี้ย่ามอันนี้ลงมือด้วยอักขระของท่านเลย
นี่เป็นลายมือเป็นลายมือของเกจิสักรูปหนึ่ง
อันนี้ เป็นลายมือไม่รู้ว่าลูกศิษย์เขียนหรือท่านเขียน
ครับผม
อันนี้ก็อันนี้ก็วิเศษ มีย่าม ลงยัน ยันของท่าน
ออกในงานว่าอะไรพี่พี่ชัยครับ
อันนี้ในงาน เหมือนกันสิบหกมิถุนาสองห้าหนึ่งแปด ในงานทำบุญฉลองอายุครบแปดรอบ
ครับผม
พระครูภาวนาพิรัตน์
ครับผม
นี่ของหลวงพ่อก็จะมีข้างหน้าข้างหลัง อันนี้อันนี้ด้านหลังของท่าน
ครับ
นี่มาเปิดมาแล้วก็
หยิบโทรศัพท์ให้
อวยพรปีใหม่แล้วก็ให้ มงคลถึงแม้ท่านไม่ได้เอาก็ไม่เป็นไรก็
ครับผม
เยี่ยมชมเป็นเป็นเป็นมงคล
เป็นมงคล
ฉลองปีใหม่
อ่ะในตู้มีพระบูชาอะไรบ้างครับพี่ชัย
อันนี้ก็ไม้ตะพด
อ่า
เป็นหน้าหลวงพ่อเป็นที่ระลึก
ครับผม
ผมเข้าใจว่า
ผมเข้าใจว่าเป็นไม้เฉพาะชาวบ้านเพราะว่าไม่ได้ถักเยอะ
เป็นก็ถาดทั้งอันอ่ะผมว่าเป็นกลุ่มงานลูกศิษย์ทำให้ท่านไป
ไปลง
ไปลงอักขระหรือเปล่าทำไมถึงมี มีครบหมดเลยที่ระลึกที่ผมเหมามาจาก บ้าน อันนี้มีตะพดก่อนแล้วทีนี้ก็มา
ครับ
จะดูอะไรอ่ะจะดูพระกิ่งไหม
อ่ะ เอา เอาดูในหมวดในหมวดพระเครื่องพระรูปเหมือนก่อนด้านบน
รูปเหมือนเนี่ยทำด้วยเขาเรียกว่าหุ่นเทียนชัย
ครับผม
ถามว่าทำไมถึงหุ่นเทียนชัย เพราะน้ำหนักเบาหลวงพ่อทำเป็นพิเศษ
ครับผม
จะมีมียันลงรักปิดทองแล้วก็มีได้มงคลแล้วก็มีตะกรุดข้างหลังก็จะมีได้ตะกรุดแล้วก็ปิดทองแล้วก็รอบนี้ก็เป็นยัน
ครับผม ด้านล่างมีพระอีก
แล้วที่ ที่ฐานก็มีพระปิดตา
พระคุณแผน
ขุนแผนแล้วก็พระขุนแผนเล็ก
ครับผม
เขาก็จะมีน้ำหนักเบามาก
ครับผม
ถามถามพุทธญาติมาบอกว่าเป็นพระ ทำด้วยเทียนชัย
ครับผม
องค์นี้ก็เหมือนกันน้ำหนักเบา หลวงพ่อทิม
ครับผม
อันนี้เข้าใจว่าหน้าท่านยังออกหนุ่มนิดนึง
ครับผม
พ่อทิมแล้วข้างหลังข้างหลังก็ข้างๆด้านข้างก็จะมียัน
ยันประจำตัว
มียันใช่แล้วก็มีได้มงคลพันรอบฐานท่าน
ครับผม
แล้วก็มียันอันนี้
อ่าด้านล่างด้วยครับพี่ชัยด้านนั้นด้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างบนให้หมดก่อน
ในใต้ฐานมีดิใต้ฐานมีมีด้วย
ใต้ฐานก็
มีเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้มีพระกิ่งเอ้ยพระขุนแผนแล้วก็มียันปิดทอง
ครับผม
อันนี้น้ำหนักเบาเขาบอกว่าสร้างด้วยหุ่นเทียนชัย เอามาผสม
ครับผม
แล้วอันนี้ก็อีกองค์หนึ่ง นี่ก็ถามว่าทำไมเป็นของท่านเพราะว่ามีชื่อท่านอยู่ พระกิ่งเพราะว่าท่านก็เคยสร้างพระกิ่ง แล้วนี่ก็เป็นตะกรุดแล้วก็ลงด้วยอักขระ
ครับ
แล้วก็มีผ้ามงคลพันที่ฐานนี่เขียนอันนี้ไม่ได้ลงพศ วัดละหารไร่อันนี้ยันแล้วก็มีรายละเอียดและที่ฐานก็เหมือนกันที่ฐานนี้ก็ลงไว้เต็ม
ครับผม
สามจุด แล้วก็นี่พระแล้วก็ยัน พระขุนแผนแล้วนี่ก็รูปเหมือนของท่าน
ครับผม
รูปเหมือนของท่านอันนี้น่าจะเป็นน้ำหนักเบาน่าจะเป็นเนื้อปูน
อันนี้เป็นเนื้ออะไรพี่ชัย เนื้อผง ครับผมครับผม
มากกว่าไม่ใช่หุ่นเทียนชัย
ครับผม
แล้วเดี๋ยวดูนี่สองชุด
อ่า
ขี้ผึ้ง
สีผึ้งสีผึ้ง
สีผึ้ง รอบรอบก็จะเป็นยันเหมือนกัน
ครับผม
มียัน
ครับ
ข้างในก็จะหอม
นี่หอมมาตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะครับ
หอมมากเลยหอมมากหอมมาก
นี่นะครับ
อันนี้ก็ทำด้วยไม้ไม้ขุด
ครับผม
แล้วก็ฐานแล้วข้างล่างก็ยังฝัง ฝังพระไว้อีก ที่ฐานนี้ก็ได้มงคลน้ก็ยัน
ครับ คีรับ
แล้วก็ปิดด้วย อันนี้อันนี้อันนี้ขอขอเป็นพิเศษว่าไม่ได้ไม่ได้เปิด
ไม่ได้แบ่งขายนะครับ
ครับอันนี้ยกล้อยกตู้เลย
ยก ยกตู้เลย
ถามเพราะมีชุดพิเศษ อันนี้ใหญ่มากอันนี้ค่อนข้างใหญ่
ครับผม
อันนี้ก็หนักค่อนข้างหนัก อันนี้ก็เหมือนกันและ
ครับ
อันนี้ยันทั้งใบ
ครับผม
ข้างล่างก็มีพระ
ครับผม
เหมือนเหมือนเขาแกะด้วยไม้หรือว่าปูน อุดเทียนชัย
พี่ชัยเหมามา
มามาทั้งหมดทั้งล็อต
เหมามาทั้งหมดนะครับ
นี่พระปิดตา
เหมาจากคนสะสมเดิมนะครับ
ใช่สะสมเดิมดูดูลายยันของอันนี้จะอันนี้จะทึ่งมาก
ครับผม
ได้ไหม เพราะลายยันที่บาท
ครับผม
จะลงด้วยทั้งทั้งองค์เลย
ครับ
แล้วทุกอักษรจะมีหมดเลย
ครับผม
ทุกตัวอักษรอันอันนี้
ครับผม
จะรอบ แล้วก็ที่ฐาน ก็จะมี แล้วข้างใน ก็จะหอม นี่
นี่นะครับโอเค
แล้วก็มา มาชุดนี้
พี่ชัยครอบไว้ที่เดิมก่อนเดี๋ยวหล่น อันนี้ ครับผมได้ไปทั้งชุดนะครับห้าล้าน มามาเยี่ยมชมได้เดี๋ยวเราจะมีไฮไลท์ในส่วนของเป็นเหรียญ
ถาม แล้วอันนี้
เป็นอะไรพี่ชัย
สร้อย ไม่ใช่เป็นสร้อยประคำเป็นทำด้วยไม้
ครับผม
ทำด้วยไม้แล้วก็เป็นยันเก่า
ยันยันของหลวงปู่นะครับ
ใช่ทุกชิ้นจะมียันหมดเลย
ครับผม
ทุกชิ้นจะจะมียันทำด้วยไม้
นี่เป็นงานทำส่วนตัว
เป็นงานแบบอันนี้เบา
ครับผม
ไม่ไม่หนัก เป็นงานทำให้หลวงปู่ลงส่วนตัวหรือว่า ลูกศิษย์ใกล้ชิดได้มาหรือว่าท่านให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดมาเราก็ไม่ไม่ไม่ทราบ
ครับ เข้าใจตาตาตีความก็คือลูกศิษย์ใกล้ชิดเอาไปทำแล้วลงส่วนตัวไว้
ก็เป็นไปได้
มาเพราะมันจะเข้ากับชุดนั้นไงพี่ชัยเข้ากับไม้ชุดนั้น
อันนี้ก็เป็นพระอบ
เออ
พระอบนี่ก็ยิ่งใหญ่
ครับผม
นี่ก็จะ ฝังด้วยเชือกมงคล ลายเป็นลายของท่าน
ครับลงยันทุกตัวเลยครับ
แล้วลงยันลงยันทุกชิ้น
ครับผม ไม้อันนี้กับลูกประคำเมื่อกี้นี้พร้องพ้องกันนะครับ
สีเดียวสีเดียวกันน่าจะไม้ชนิดเดียวกัน
เสียเดียวกัน อาจจะชุดชุดเดียวกัน
น่าจะชิดเดียวกัน
ครับผม
ข้างในก็จะเหมือนกันอันนี้ก็ทำด้วยไม้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสีผึ้ง
สีผึ้งนะครับ
นี่เอฟ ซี มาก็ขอแหว่งไปแหว่งไป
นี่ เอฟ ซี มาก็จะจิ้มแบบนี้แล้วก็ ทาปากอันนี้นะ
แล้วก็แบ่งไปแบ่งไปจนแห้งหมดแล้ว
ครับ
ดูดูดูงานปานีตของงาน
ครับผม
แต่ละชิ้นที่ท่าน
เข้าใจว่าจ้าน่าจะเป็นไม้ขนุนนะ
ไม่แน่ใจว่าอักขระ
เป็นไม้อะไรนะครับ
อักขระลงไว้ทั้งหมด
นี่ชุดนี้เหมาอยู่ในชุดห้าล้านนะครับ
อันนี้ก็เกินคุ้มเพราะว่าทำไมทำไมมีเหรียญอีกเหรียญของแท้อีก
นี่ครับ อ่า ครับผม
เกือบเกือบประมาณยี่สิบ
โอ้ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูชุดเครื่องรางที่ลูกศิษย์แกะไปให้ปลุกเสกนะครับอ่าพี่ชัยพี่ชัยนั่งเลยครับ
ยี่สิบกว่าชิ้น เดี๋ยวดู จะดูงาน หนุมานนะ
อ่านี่นะครับเป็นงานเฉพาะตัวนะครับว่าเข้าใจว่าลูกศิษย์ให้ไป
อันนี้
แกะให้ไปเสกต่างหาก
นี่เป็นไม้
ครับผม
ถามว่าทำไมถึงเราถึงรู้ว่าเป็นของท่านเพราะว่าอักขระที่ลงยันน่ะเป็นของท่านที่ฐานนี่ก็เป็นยันของท่าน
ครับผม นี่นะครับเข้าใจว่า
ที่ฐาน
เข้าใจว่า
แล้วก็ข้างหลัง
คือลูกศิษย์แกะแกะไปให้ท่านแกะปลุกเสกโดยตรง
ก็เป็นไปได้หรือว่า
นี่จึงมีชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียวเพราะว่า งานที่พี่ชัยอยู่ในกลุ่มของเครื่องรางเนี่ยเอาอย่างที่เป็นครุฑนะพี่ชัยดูดิ
อันนี้
อันนี้ก็เป็นอ่อนท้าวเวสสุวรรณ
หนุมาน หนุมาน
หนุมาน
หรือสุครีพ
ครับผม
อันนี้เขาก็จะมี
ครับผม
ยังมีพระศิวลีอีกไม่ได้เอามาให้
คนที่ได้มาเขาบอกว่าเป็น
ของหลวงพ่อ
ของหลวงปู่ทิมนะครับ
ใช่เพราะที่ฐานเนี่ยเป็นยันของท่าน
ครับผม
แล้วก็ฝัง ฝังของที่เป็นมงคลไว้
คือเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดอาจจะทำไปให้ท่านปลุกเสกโดยเฉพาะ
นี่
นี่นะครับ น่าจะมีเท่าที่ทำคลิปมามีแค่ตอนเดียว
นี่จะมีจะเนี่ยจะเป็นยันของท่านมีรายชื่อ
ครับผม
รายละเอียดอยู่ที่หลัง นี่น่าจะเป็นอันนี้หนุมานเชิญธงกับ
ครับผม
ไม่น่าจะเป็นเข้าใจว่าสุครีพพระสุครีพจะถือ
อ่าอีก อีกอันหนึ่ง
อันนี้แกะด้วยไม้
เฮ้ยธงธงนี้แกะด้วยไม้อะไรแกะด้วยไม้หมด
ด้วยไม้หมดเลยทุกชิ้น
ครับผม
ถอดได้ดอกบัว
อันนี้นะครับอยู่ในชุดห้าล้านนะครับ
นี่นี่เป็นยันของท่าน
ครับผม
ใครที่มีบุญวาสนาหรือว่า คนพอมีฐานะเนี่ยเอาไปเก็บไว้บูชาครบชุดเลย
ครับผม
อันนี้เป็นยันของท่านเราจะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนทั้งหมดมี
ครับผม
แล้วก็มีตู้
อ่ะเดี๋ยวก่อนอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือครุฑ
เอาคุด
ครุฑนี่มีคนถามขอแยกชิ้นนะครับแต่ไม่เคยขาย
อืมเราไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้นะครับมี
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ครบ
ไม่ครบนะครับอันนี้
แล้วก็มีพระศรีวลีคู่หนึ่งยังไม่ได้เอามาอยู่ที่นู่น
อยู่อยู่อยู่ในชุดอยู่ในชุดนี้ด้วยกัน
เอาไว้บูชาอยู่ที่นู่น
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ชัยอยู่ในชุดห้าล้าน
ใช่ให้เลย
เดี๋ยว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 แล้วเดี๋ยวพี่ชัยเดินไปเอาหน่อย
อันนี้
องค์ไหนองค์นู้นป่ะพี่ชัย
สององค์เลยเพราะว่าศรีวลีก็ต้องคู่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับพี่นี่
เพราะ นี่ข้างหลังนี่ก็ยันเต็มทั้ง ทั้งแผงแล้วก็มียันมี
นี่อยู่ในชุดห้าล้านนะครับ
มีชื่อของท่าน รายละเอียดมีหมดเลยพระศรีวลีมีคู่หนึ่งเอามาองค์หนึ่งก่อนก็พอเพราะว่า รูปรูปการสร้างไม่เหมือนกันอันนี้ยันอันนี้คุดนี่ก็ทำด้วยไม้ นี่ก็ทำด้วยไม้ เอาเอามาแล้วไว้ในตู้เลยเลยก็ได้เผื่อเผื่อเดี๋ยววันข้างหน้าเขามี เอฟ ซี มาเยี่ยมชมได้ให้เขาชม
ชุดนี้นะครับอยู่ในชุดห้าล้านนะครับ
อันนี้พระศรีวลี ถามว่าไงถึงถึงว่าเป็นพระศรีวลีอันนี้ทำขุดทำด้วยไม้ ก็เพราะว่าด้านข้างด้านหลังมียันของท่าน
แกะด้วยไหม ครับผม
ยันของท่านอยู่ที่นี่
เป็นงานแกะเก่านะครับ
งานแกะเก่า งานแกะเก่า
นี่นะครับ
อันนี้ไม่มีอันนี้ที่ฐานไม่มีอันนี้มีที่อันนี้คู่หนึ่งพระศรีวลี
ครับผม
พระศรีวลีก็อุดมด้วยโภคทรัพย์
ครับผม
เราบอกอยู่แล้วอันนี้ก็ถอดได้มีหลายชิ้น
ถอดได้มีหลายชิ้นนะครับ อ่านี่ชุดห้าล้านนะครับพระศรีอริคู่หนึ่ง
พระศรีวลีสององค์
สององค์ครับผม
ผมไว้บูชาผมอยู่ที่นู่นที่บูชาองค์หนึ่งเดี๋ยวถ้าได้ก็ให้หมดเลย
ครับผม ครับผม
แล้วก็พญาครุฑแล้วก็ไม้ แล้วก็ตลับ ตลับนี่มีสี่ห้าอัน ก็มีสีผึ้งอยู่ข้างใน
ตลับสีผึ้งนะครับของตรงกับของอาจารย์สุรพลตรงกับของขายหลายหลายคนมีนะครับ
แต่แต่พวกนี้คงน้อยมั้งพระ
น้อยอ๋อแต่เป็นพระพระนั้น
พระที่ทำทำทำด้วยเทียนชัย
ไม่ตรงกันไม่เหมือนกัน อ่าไม่
ที่น้ำหนักเบา
ครับผม
นี้เรามาดูพระ
อ่า ดูไฮไลท์นะครับในส่วนของเหรียญนะครับได้ไปด้วยนะครับมีเหรียญอะไรบ้างครับพี่ชัย
เหรียญนี้ประมาณยี่สิบชิ้น อันนี้เป็นแหวน แหวนของท่านก่อน
ครับผม
แหวน ข้างๆเนี่ยเป็นเป็นชื่อท่าน
ครับ
พระปิดตา
นี่นะครับ
นี่ก็มีคำเขียนอยู่
ครับผม พร้อมกล่องนะครับ
พร้อมกล่องสองสี่ห้าสองห้าศูนย์เจ็ด
สองห้าหนึ่งเจ็ด
ใช่ แล้วก็นี่พระ พระกิ่งพระกิ่งชินบัญชรรุ่นแรกของหลวงท่านสองห้าหนึ่งเจ็ด
ครับผม ครับผม
ที่ฐานก็จะมีมียัน
ครับผม
ท่าน แล้วก็มีหันลิง แล้ว
ในถาดนี้มีอะไรพี่ชัย
ในฐานนี้ก็มีลิงอันนี้มีลิงอยู่สี่ลิงก็แกะด้วยไม้แล้วก็
ครับผม
อุดด้วยชันแล้วก็ยันยันของท่าน
ครับ
ยันก็จะมีทั้งข้างหน้าข้างหลัง
ครับ
รอบตัว หนุมาน อันนี้อันนี้ก็มีหนึ่งชิ้น
นี่นะครับ
จะมียันของท่านแล้วก็ที่ฐาน
ครับ
อันนี้ก็เลี่ยมไว้ให้อันนี้เขาเลี่ยมมาอย่างนี้เลย
เป็นเลี่ยมใช้งานนะครับเป็นครับผม
ใช่ นี่แกะด้วยไม้
คนพื้นบ้านเลี่ยมเลี่ยมใช้งานใช้อยู่นะครับ
แกะด้วยไม้แล้วก็มีอันนี้เข้าใจว่าเป็น อันนี้ไว้ขึ้นคอเข้าใจว่าเป็นเบี้ยแก้ของท่าน
ครับผม
แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วไหม อันนี้
ครับผม
มีมีรอยปั๊มรอยยัน
นี่เหรียญลอต็อกใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามีมีใหญ่มีสองชิ้นมีมีเล็กกับใหญ่ มีเล็กกับใหญ่ มีเล็กกับใหญ่
ครับผม
แล้วที่ไฮไลท์ก็มีสองชิ้นนี่น่าคนอื่นน่าจะไม่มี เป็น เป็นพระแต่สร้างด้วยเทียนชัยเพราะถามว่าทำไมเพราะน้ำหนักเบา เบาเหมือนองค์พระเลยน้ำหนักจะเบามาก
ครับผม
อันนี้เราอันนี้ใครได้ชุดนี้ไปก็ให้หมดเลยไม่ได้ไม่ได้แบ่ง
ครับ ครับผม
แล้วก็มีเหรียญพิเศษถามว่าทำไมถึงเหรียญพิเศษเพราะมีตะกรุดฝังอยู่ด้วย
อ่า มีพระกุฎทองคำฝังไว้
เสียนอาจจะไม่เสียนอาจจะไม่มี
ครับผม
ดูที่หูเหรียญหูเหรียญไม่ยับรูเจาะเล็ก แล้วก็ไม่มีคลื่นไม่มีไม่มียับขอบเหรียญไม่ยับขอบเหรียญไม่เป็นตลิ่ง
ครับผม
อันนี้ เข้าใจว่าเป็นเหรียญแท้
ครับผม
นี่ก็มีอันนี้ ดู พยายามส่องไปที่หูเหรียญ
ทำไมอ่ะพี่ใหญ่
หูเหรียญถ้าเหรียญที่ออกมาแท้หูเหรียญเนี่ยจะไม่ไม่ยับจะไม่ซ้ำรูจะไม่ฟ้าง
ครับผม
จะฟิตเท่าๆกับ ขอพอดีหรือใหญ่กว่ากันนิดหน่อย
ครับผม
อย่างนี้ เหรียญนี้น่าจะผ่านการใช้มาพอสมควรบ้าง
ครับผม
บางเหรียญเพราะว่าออกออกแดงแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวรอ ให้ดูทีละสามเหรียญ อันนี้ อันนี้อันนี้เข้ามาแล้ว เหรียญครบรอบ แปดรอบเกือบทั้งหมดที่รุ่นเนี่ยส่วนมากจะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้า
ครับผม
เหรียญบางเหรียญก็ผ่านการใช้มาแล้วบางเหรียญก็ไม่ได้ผ่าน นี่มีเกือบครบ ไม่ไม่น่าจะไม่ซ้ำกันเลย อันนี้ เหรียญนั่งพานอันนี้ ดูความคมชัดของเหรียญความตึงของผิว แล้วก็หูเหรียญอันนี้กระไหลกระไหลทองเก่าก็ตรงกับยุคพศ ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ครับผม
แล้วทีนี้มาก็ล็อตต็อกใหญ่ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้แบ่งนะครับ
ก็จะอยู่ในชุดนี้เลยนะครับ
ชุดใหญ่เลยชุดห้าล้านเลยยกตู้ไปเลยมีทั้งหมดยี่สิบ สามสิบเกือบสี่สิบชิ้นน่ะให้หมดเลย
ครับผม แต่ละชิ้นเป็นชิ้นเอกนะครับ
ชิ้นเอกที่เราแยกไว้
ที่เราที่เราแยกไว้นะครับนี่นะครับ
แต่แต่ส่วนที่ที่เพื่อนๆจะแบ่งไปได้ก็คือ
ชุดนี้
ชุดนี้เป็นพระพระผง
เป็นพระเป็นผงี
พระผงก็ม เกือบห้าสิบพิมพ์อ่ะ
ครับผม
ที่ของท่านที่สร้างไว้อ่ะ
ที่เห็นเห็นอยู่นี่แบ่งนะครับอันนี้แบ่ง
ก็อันนี้ก็ปิดไปเกือบพอสมควรแล้วถาดนี้นะเพราะถาดนู้นเป็นของเกจิ
ครับผม
ของหลวงปู่ไข่ของพ่อพ่อท่านยิ้วพ่อท่านยิ้มตัวนี้เป็นของท่าน
ครับผม ครับผม ที่เห็นในภาพนี้มีแบ่งแบ่งรายราคาที่จับต้องได้นะครับ
ใช่ อันนี้หลักพันหมดเลยเพราะเราแบ่งให้
หลักพัน
เอฟ ซี ไปเยอะพอสมควร
ครับผมเอฟ
เพราะว่า
ซีก็ได้ไปก็ได้ราคาที่ย่อมเยานะครับ
ใช่เพราะมามามาชุดเดียวกันหมด
ครับผม
เราจึงมั่นใจว่าของแท้ทั้งหมด
อ๋อพระชุดนี้มาชุดเดียวกันหมด
มาชุดเดียวกันหมดเราเหมามากับ บ้านนู่นทั้งหมด
ครับผมบ้านนี้เหมามาจากบ้านแถวไหนพี่ชัย
บ้านแถวนี้ที่เคยรู้ประวัติมาเขาบอกเขาทำบวชเณรรับใช้หลวงปู่มา
ครับผม
แล้วเราก็เหมามาหมดเลย
เหมามาทางบ้านเลย
ใช่เราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่มีนี่ในตลาดแต่ทำไมมีแบบนี้เขาบอกเขาเราก็คงคิดว่าเขาคงไม่โกหกเราหรอก
เพราะว่าถ้าเขาปั๊ม
ว่าเขาเคยรับใช้หลวงปู่
เอาถ้าเขาปั๊มเองก็ไม่คุ้ม
ไม่มันจะมาแกะทีละชิ้นแบบนี้ไม่ได้
ครับผม
แล้วได้มงคลที่เอามาผูกเอามาอะไรพวกนี้แล้วพระที่แบบรุ่นแบบเทียนชัยอย่างเงี้ยน้ำหนักเบาอย่างเงี้ยมันไม่มีนี่
ครับผม
ในท้องตลาดก็ไม่มี
นี่นะครับ
หรือหรือ หรือย่าม
ถ้าสนถ้าสนใจพระชุดนี้นะครับติดต่อมาที่ชัยบางไทรโดยตรง
ใช่ศูนย์
ก็คือทุกเบอร์อะไรพี่ชัย
ศูนย์แปดหนึ่งสี่สี่หกแปดสามสองเก้า
ครับผม
เพราะทุกวันนี้เราก็ยังใช้บ้านเป็นแกลเลอรี่เป็นที่สำนักงานอยู่
ตอนนี้จัดเรียบร้อยแล้ว
จัดเรียบร้อยก็ยังยังขาดอยู่เล็กๆน้อยๆอยู่
จัดเรียบร้อยก็คือได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เออ
เพราะเราก็ยังไม่มีเวลาเพราะว่าจะต้องจัดให้ลูกค้าลูกค้ามาเยี่ยมเยือนทุกวันนี้ก็พอมีมาบ้าง
ครับผม
เมื่อกี้ก็มามาสองสามราย
ครับผม
ก็มาเกือบทุกวันน่ะก็มาเยี่ยมชมมากินกาแฟมาพักผ่อน
อ่าบ้านพี่ชัยอยู่ตรงไหน
เพชรเกษมหกเก้ามาง่ายๆอยู่
ปักหมุดมาที่วัดทองเนียม
ใช่เพราะเราอยู่ตรงกันข้าม
ตรงตรงข้ามมีป้ายแล้วมีป้ายขึ้นชื่อ
อ่ามีป้ายสีเหลือง
ครับผม
มีสุขแมนชั่นก็เข้ามาได้เลย
ก็โทรมาก่อนนะครับพี่ชัยเปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์บางทีถ้าลูกค้านัดมาเราก็มา
จันทร์ถึงเสาร์นะครับถ้าโทรที่คือพระมาที่นี่หยิบชมอย่างนี้นะครับในห้องนี้ คุณเดินหยิบชมได้ตามสบาย
เก้า ใช่บางทีก็ให้ลูกค้าช่วยเฝ้าหน่อยเราไปซื้อของ
นี่นะครับ
เราไปส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้า
คือนี่นะครับ พระที่คุณสามารถหยิบชมได้
ตามตามสภาพเลย
ตามสภาพตามที่เห็นเลยนะครับ
เรา กันเอง
กันเอง
มาเที่ยวมาพักผ่อนมากินกาแฟก็ก็มาได้เลย
เฮ้ยแต่ตอนนี้ปิดติดกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
อ๋อก็พอมีอยู่เอาไว้ดูเล่นๆ
นี่นะครับ
คงไม่ได้จริงจังอะไรหรอก
พระในนี้เปิดให้ทุกคนมาเลือกตามตามชอบนะครับราคาหลักพันทั้งนั้นนะครับ
จ้า จ้า เอฟ ซี มาเขาก็มากินกาแฟมาพักผ่อนมาเที่ยวก็เออมาที่จอดรถจอดลาก็สะดวก
ครับผม
มีที่จอดให้ไม่ต้องกลัว
นี่นะครับ อ่า พี่ชัยก่อนจบเหมือนเดิมเป่าสาม
ท้ายนี้เราก็อวยพรให้ปีใหม่แล้วก็อวยพรหลวงปู่ทิมไปพร้อมกันเลยเผื่อใครมีวาสนาหรือว่ามีความสุขไปพร้อมกันไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ไว้บูชาอย่างนี้แหละ
ครับผม ครับผม
เอฟ ซี มาก็เยี่ยมชมที่ตู้นี้เลย
ครับผม
อ่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
แค่นี้ครับ
สาธุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ